ช่องรักการทอสวัสดีครับคลิปนี้เป็นเอาทางหาหน่อยรอบอิดและหาหน่อยเอ็กต้าของมาดามยูวันที่17ธันวาคม2568แนวทางวันนี้วิ่งรูด4กั9จอะ40 45เน้น41 46จอะ90 95เน้น91 96 ชุดสตัว549ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเลขนะครับแนวทางโดยพระดามอยู่เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเฮงปังๆถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องะระกลังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ